เรื่อง China Reopening ก็ยังเป็นกระแสที่เป็นเป็นภาพบวกๆให้กับบ้านเราอยู่ ดูเหมือนมาตรการท่องเที่ยวของเราเองเนี่ยอาจจะผ่อนคลายกว่าที่อื่น มาตรการด้านอื่นก็คงอยู่ในจุดของการพิจารณานะจะมีการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้ไหมให้บริการอะไรไงบ้าง ผลเนี่ยเรามาดูในเรื่องตัวโครงสร้างตัวเลขเศรษฐกิจมันเป็นแบบนั้นจริงครับตัวเลขเศรษฐกิจไทยเองเนี่ยนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเริ่มแผ่วลงแผ่วลงเรื่องการส่งออกภาพของตัวการลงทุนก็แผ่วลงเพราะมันเป็นปลายเทอมของตัวรัฐบาลแต่ว่าจุดที่มันเป็นบวกเลยคือการบริโภคนะครับภาคบริการการท่องเที่ยวเนี่ยมันเร่งขึ้นไอ้กระแสตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันสร้าง
อืม ครับ
impact บวกให้กับบ้านเราได้จริงแล้วมีผลมากกว่าด้วย ก็คือเรื่องตัวการเปิดนักรับท่องเที่ยวนะครับของไทยเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่เราคงต้องติดตามดูดีๆนะครับว่าพอเข้ามาเยอะนะครับภาพมันจะ smooth อย่างที่ทุกคนคิดไหมนะครับหรือจะมีจุดอะไรที่สะดุดหรือเปล่าประเด็นการเมืองนะที่ต้องตามดูกันนิดหนึ่งอาจจะเป็นช่วงที่เริ่มมีการเก็งมีการคาดหมายกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดพิจารณากรอบงบประมาณปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเสร็จเอ๊ะมันก็น่าจะเอ่อยุบสภาไหมนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ตลาดเองก็รอดูอยู่
อืม
เดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่แบบ Safe and Save ไปกับ สาม บก สมชายมีเสน วิรศักดิ์พงษ์อักษร บากบั่นบุญเลิศ และโกอวีไดรฟ์ในรายการฐานทอล์กและเนชั่นสุดสัปดาห์กับ สาม บก ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
คือเดือนธันวาเนี่ยผมเลือก Big Cap หมดเลย พอมามกราเนี่ยผมเริ่มเอาพวก
อืม
Mid Small Cap เข้ามาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มกระจายตัว
อืม
Big Cap ไว้เหลือหลักๆนะ เหลือ จี พี เอส ซี นะครับ เหลือ เอส ซี จี พี Packaging นะครับ อะไรพวกเนี้ยนะครับที่เป็นเป็นพอร์ตหลักนะครับ
อืม
นอกนั้นก็จะเป็นพวกอมตะ
ครับ
เอ เอ วี นะครับพี่เอก Asian Property นะครับ
อืม
เป็นตัวพวก
อืม
Barrel แปด เป็นพวก ซี อาร์ ซี นะครับ วันนี้ Top Pick เนี่ยเราก็เป็นสามตัวใน
อืม
หุ้น monthly แหละนะครับ ตัวแรกเราเลือก เอเอวี
อืม
ครับพี่เอกครับ ก็ทีม China Reopening นะครับ
อ่า เอ เอ วี เอ่อ
ครับ
ตัวแรก เอ วี แต่ เอ วี นี่น่าจะได้บวกเรื่องจีนมากเลยนะ เห็นเขาประชุมกันแล้วนะ ปรับขบวนปรับ อ่า เครื่องบินจะไปรับนักท่องเที่ยวจีน
<laughs>
ปิด สามบาทหกสตางค์ ทิศทางจะเป็นยังไง เหตุผลคืออะไรที่เชียร์
ครับ
เชียร์ เอ เอ บี
ครับ ก็เราเริ่มเห็นนะสามวันสุดท้ายโอ้คนใช้บริการ airline ในประเทศเยอะนะครับ แล้วก็ต้นทุนน้ำมันลงนะครับ แล้วก็ China ที่ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าหลักที่เข้ามา ก็เลยมองว่า
อืม
เอ วี น่าจะ perform ขึ้นนะครับ แนวต้านในสามบาทสิบกับสามบาทสิบหกนะครับ แนวรับอยู่ที่สามบาท
อืม
อันนี้เป็นตัวแรกที่เราแนะนำ trading buy นะครับ ตัวที่สองเป็นตัว
ครับ
เอ พี นะครับ ผมอยากให้ดูเรื่องตัว property นิดนึง เพราะว่าจริงมัน form pattern มาตั้งแต่ช่วงธันวาคมอะนะครับเอ่อ property เนี่ยในช่วงไตรมาสหนึ่งข้อเด่นคือหนึ่งคือ yield ข้อสองคือ valuation ไม่แพงนะครับ ข้อสามก็คือมาตรการก็ยังผ่อนปรนให้อยู่นะครับ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยมันจะเป็น
อืม
catalyst แล้วว่าพอจีนเข้ามานะครับ เรื่องการมอง การย้ายฐานการผลิตการมองเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ การเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ยนะครับ มันจะช่วยเร่งระบายพวกของที่มีอยู่ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดมันได้เร่งตัวนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ property ปีนี้อาจจะเป็นไซเคิลใหญ่นะครับแต่ถ้าไม่ได้
ครับ
รอบไตรมาสหนึ่งจะเป็นรอบที่ดีของเขาอยู่ดีนะครับก็เลยคิดว่าหุ้นเองน่าสนใจครับตรงนี้น่าวาง
อืม
position ไปก่อนแนวรับ สิบสาม บาทเอาขอไปนับ สิบเอ็ดบาทสามสิบ นะส่วนต้านบนเนี่ยดู สิบเอ็ดบาทแปดสิบ กับ สิบสองบาทห้าสิบ ก่อนครับ Fair Value เราอยู่ที่ สิบห้า บาทครับสำหรับ เอ พี ตรงนี้ พี อี หก เท่าถึงเจ็ดเท่าเองพี่เอกต้องบอกค่อนข้างถูกนะครับผม
ครับ ทำไมทำไมเลือก เอ พี ทำไมไม่เลือกแสนสิริทำไมไม่เลือกอ่ะตัวอื่นๆเหตุผลที่เลือกเอ
<laughs> จริงๆตอนแรก
พี เพราะ
ตอนแรกจะเลือกสิริคือนิ่งดีมากนะครับสิริ เอส ซี ก็น่าสนใจนะครับก็คือ yield ดีแต่ที่ผมเลือก
อืม
เอ พี ว่า เอ พี เนี่ยรอบนี้จ่ายเป็นผลครั้งเดียวแล้วก็จ่ายเยอะด้วยผมคิดว่าประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่ะผมเลยคิดว่าเออ แล้วหุ้นมันยังอยู่ในโซนที่ไม่ได้ขยับขึ้นมาเยอะมากนะครับผม
อืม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 
อืมครับผมครับ
แต่ธีมจะคล้ายๆกัน property ถูกไหม
ดีไหมกันครับคือต้องต้องมีก็เลยก็เลยต้องมีเหมือนนิคมจะอมตะ ดับเบิลยู เอช เอ นี่แล้วแต่แต่ว่าต้องมีไว้ครับผม
อืม
ครับ
ก็คือตัวแรก เอ วี ตัวที่สอง เอ พี ตัวที่สามตัวอะไรครับวันนี้ top pick
ครับตัวที่สามผมเลือก High Growth นะครับผมเลือกตัว Barry แปดนะครับก็คือเท่าที่เราดูทิศทาง earning ยังน่าจะดีต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ก็
อืม
ยังเป็นอะไรที่โตไปกับ เอ่อ policy ของรัฐบาลไทยนะครับที่ ยุคใหม่เข้ามาก็ยังพยายามปรับในเรื่องตัวดิจิทัลอยู่นะครับ trading ก็ดูแนวต้านหกสิบสามบาทกับหกสิบห้าครับแนวรับที่หกสิบบาทครับสำหรับตัว Barry แปดครับผม
ครับเอ่อขยายความ บี อี แปด หน่อยสิทำไมทำไมคิดว่ามันขยายเอ่อขยายตัวตามนโยบายของภาครัฐเพราะอะไรแนวโน้มมันจะเป็นยังไง
ครับ ครับ คือเห็นว่าเทรนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือผู้ประกอบการ
ครับ
Digital Tech Consult เนี่ยนะครับมาช่วยปรับโครงสร้างของภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะสถาบันการเงินเยอะมากนะครับทั้งการให้บริการหน้าบ้านนะครับระบบบัญชีหลังบ้านนะครับพวก
อืม
อี อาร์ พี นะครับ ซี อาร์ เอ็ม คือ Support นะครับแล้วตอนนี้มันก็เริ่มเข้ามาในหน่วยงานรัฐนะครับตัว
อืม
Berry แปด ก็ได้ไปร่วมโปรเจกต์กับตัวไปรษณีย์ไทยแล้วหน่อยๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่เอ่อเราเริ่มเห็นนะว่า ในฝั่งตัวรัฐบาลเองก็พยายามที่จะปรับตัวเองนะครับทั้งในเรื่องตัวการลดใช้เอกสารนะครับแล้วก็พวก Cyber Security ก็จะเข้ามานะครับ
ครับ
ภาพอย่างนี้เองต้องบอกว่าหน่วยงานรัฐดิจิทัลเองเนี่ยจะถูก เร่งนะครับให้ปรับตัวนะครับเหมือนที่เอกชนกำลังทำก็จะเป็น growth ของตัว หุ้นในกลุ่มประเภทนี้นะครับที่ยังคงเติบโตคือถ้าดูหุ้นประเภทนี้ในต่างประเทศเองเนี่ย wave ที่กำไรมันมาในช่วงที่ธุรกิจประเภทนี้มันเริ่มเข้าเนี่ยนะครับประมาณสามปีมันช่วงเร่งครับพี่ซึ่งปีที่แล้วเป็นปีแรก
อืม
นะครับอืมแต่ว่า
อืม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 
ทั้งนี้ทั้งนั้นเองต้องบอกนิดนึงว่าหุ้นมัน valuation premium นะผมพูดภาพนี้
อืม
ชัดเจนว่าเพราะฉะนั้น earning ต้องทำให้ได้
อืม คือราคาแพงว่างั้นเถอะ
เออราคาแพง
อืม
valuation มันไม่ไม่ถูกอ่ะ earning ต้องมาครับถ้า
อืม
earning ไม่มาเนี่ย penalty ก็จะแรงนะครับเราก็ต้องเทรดไปดูไปเออ earning มาไหมโอ้ earning มาก็โอเคครับผมครับ
ไม่มองกลุ่มโรงแรมกันไปเหรอมีการเก็งกันว่าเอ่อพอช่วงช่วงตรุษจีนเนี่ยจะมีชุดแรกของคนจีนมาแล้วธีมเล่นโรงแรมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับจริงๆ China Reopening มันโรงแรมก็เป็นธีมที่ที่เราคุยกันนะพี่เอกถามว่า
อืมอืม
มันควรจะมีไว้ในพอร์ตไหมถ้าคุณเลือกเอ่อกระแสพวกนักท่องเที่ยวจีนเลยก็เอราวัณ นะครับ
อ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นนักท่องเที่ยวจีน
ืม
เซนเทลเนี่ยคือ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ รวม food นะครับพี่เอกอ่าเป็นพี่เอกจะเอาตัวไหนก็ต้องเล็กในประเทศเนี่ยแหละ
อืม ทำไมเอราวัณนี้เขาใกล้ศาลศาลพระพรหมใช่ไหมคนจีนเขาชอบใช่ไหมเกี่ยวไหม
ด้วยครับด้วยแล้วก็จริงๆแล้วในตามต่างจังหวัดเองเนี่ยก็พวก
อ่า
Hop Inn พวกอะไรพวกเนี้ย
เขาจะมีใช่ใช่ใช่
target ก็คือจีนนะครับผมต้องบอกว่า
อีก segment หนึ่งอีก segment หนึ่งอืม
ใช่ก็คือคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเยอะสุดนะครับในอดีตนะนะครับเราใช้ปี สองพันสิบเก้า เป็นเป็น base นะครับส่วน CENTEL เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม
ก็สองตัวนี้ผมว่า
อืม
เด่นนะครับแต่บางคนก็จะไปมองอ่าวิรันดาอะไรเงี้ยนะครับในโซนภาคตะวันออกอะไรพวกนี้มันก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะไปกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
เอ่อผมยังมองภาพเดิมว่าท่องเที่ยวรอบนี้จะไม่เหมือนเดิมคือผมคิดว่าจะมาเยอะกว่าเดิมนะครับแล้วเป็น
ครับ
cycle ที่เป็นบวกต่อบ้านเราอ่ะขอแค่การบริหารจัดการภายในให้ดีแล้วกันครับผม
ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยเหมือน
ครับ
ถ้าใครนึกไม่ออกเหมือนบ้านเราแรกๆอ่ะช่วงพฤษภา
ครับ
อ่ามิถุนาที่เราเปิดโควิดใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเดินกันระเดินทางกันระเบิดเถิดเทิงแล้วไม่ใช่เฉพาะไทยนะ
ครับพี่ ครับ ครับ
ผมไปคุยกับเพื่อนแถบยุโรปแถบซีกโลกตะวันตกเนี่ย
ครับ
เปิดใหม่ๆเป็นเหมือนกันมันคือคนมันอึดอัดอ่ะคือขอไปก่อนเถอะแพงแพงก็ไปเออมันจะเป็นกระแสนั้นคล้ายๆกัน
ครับ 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 ครับ